สวัสดีครับ ครัวเถียงนามื้อนี้เสนอเมนูตำบักแตงครับ แบบง่ายๆเลยครับ พริกสดกับพริกแห้งครับ ใส่เลย กระเทียมหัวเดียวครับ บ่ใส่ก็ได้นะครับ กระเทียม ตำพอหยาบๆครับ แตงครับ สับใส่เลยครับ ง่ายๆเลยครับ หน่วยเดียวพอ มะเขือเทศครับ บักนาวครับ บีบใส่เลยครับ ชูรสครับ ใส่เลย น้ำปลาครับ ใส่เลย น้ำตาลครับ ใส่เลย เพิ่มความนัวครับ น้ำปลาแดกครับ ใส่เลย ตำครับ เสิร์ฟครับ เสร็จครับ ตำแตงครับ ผักกะสิมีหมากถั่วพูครับ กับบักเขือครับ เขือพลอย เขือเปราะ แล้วก็บักเขือพวงครับ จัดไปครับ ตำแตง